สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดียามบ่ายนะคะ ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทุ่งนานะคะ เอฟ ซี บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเส้นทางที่นุกไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เส้นทางที่จะไป ช่วงนี้มันก็จะมีคนที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ เขาจะไล่วัวไล่ควายเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็จะมีเพื่อนอยู่นะคะ ก็จะมีเพื่อนอยู่ ก็จะไม่เปลี่ยวเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงที่เด็กๆอยู่ก็จะมีวัวมีควายมีคนกำลังจะไล่วัวไล่ควายขึ้นมาบ้านขึ้นมาคอกนะคะ อาน้ำกินของเด็กๆนี่นุกก็เอามาหลายขวดอยู่นะคะ ต้องพกมาแบบนี้เอานะคะ เอาภาชนะใหญ่ๆมาไว้แล้วมันหายนะคะ มันหาย ก็เด็กๆก็ได้กินแบบนี้เอานะคะ แต่ก็ถือว่าได้กินนะคะ เอาไว้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านของคนของวัวของควายเนี่ย ทำลายของเราหมดนะคะ บางทีก็เราเอาอันดีๆมาหน่อยก็เอาของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นทางคนผ่านนะคะ ก็เราก็ไม่เป็นไรเราก็พกแบบนี้ แต่ว่าน้องอ่ะ น้องอ่ะ ถ้าหิวเขาจะไปกินน้ำในวัดนะคะ มันจะมีสระอยู่ในบ่อ มีสระที่อยู่ในวัดนะคะ มันจะมีอยู่ แล้วเขาก็ไปเล่นน้ำที่นั่นนะคะ นุกคิดว่าเขาก็ ก็คงจะไปกินที่นั่นนะคะ แต่ว่าถ้านุกมานุกก็เอาน้ำมาให้กินด้วยนะคะ ก็อาหารที่เขาได้กินเนี่ยก็ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอฟ ซี ที่เมตตาพวกเขานะคะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ที่ทุ่งนา ก็อากาศดีค่ะ สบายสบาย โล่งสบาย แต่ก่อนหน้านี้ที่นุกอยู่หมู่บ้านนี้นุกก็คิดว่ามันไม่น่ากลัว เพราะว่าบ้านนุก ถ้าบ้านหลังเก่านุกได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปห้านาทีก็ถึงจากที่นี่ไป แต่ว่าตอนนี้นุกไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว นุกรู้สึกว่านุกไม่ใช่คนที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นุกก็เป็นกลัวๆอยู่นะคะ กลัวพวก พวก อ่า พวกขี้ยาเยอะนะคะ ก็กลับมาบ้านก็ดูแลเด็กๆปกตินะคะ ช่วงเย็นที่เขากินอาหารเสร็จ ต้นเงินเขาจะชอบมานอนตรงนี้นะคะ ต้นเงิน เขาจะชอบมานอนพักผ่อนของเขาแบบนี้นะคะ ก็ประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มนุกก็เข้าบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านละ ดูเด็กๆเรียบร้อยแล้วนุกก็เข้าบ้าน มาตัดต่อคลิปบ้าง มาอะไรบ้าง แล้วก็กว่าจะได้นอนก็ดึกอยู่ค่ะ เพราะว่ามันช่วงนี้มันนอนไม่ค่อยหลับ สุขภาพก็ อืม ก็พยายามดูแลอยู่ สำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ